กาลเวลาหมุนวนกลับมาอีกครั้ง ท่ามกลางแสงสีแดงทองที่อาบไล้ไปทั่วทุกมุมของเยาวราช ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีมะเมียที่มาพร้อมกับสายลมแห่งความรุ่งโรจน์และพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ กลิ่นอายของเครื่องหอมและโคมไฟสีแดงที่ส่องสว่างดังดวงดาวบนดิน กำลังประกาศถึงการเริ่มต้นของเทศกาลที่เป็นหัวใจของชาวไทยเชื้อสายจีน ตรุษจีนปีนี้มิใช่เพียงการเฉลิมฉลอง แต่คือการจารึกบทเรียนแห่งความเมตตาไว้เหนือกาลเวลา วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ วันจ่าย วันที่ความคึกคักปกคลุมไปทั่วท้องถนน เสียงเจรจาพัดพาความมั่งคั่งมาสู่ร้านรวง ส้มสีทองที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีเพื่อความโชคดี สับปะรดอั่งไล้ที่รอเรียกโชคลาภให้ไหลมาเทมา แต่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของการเฉลิมฉลอง ยังมีหนึ่งชีวิตที่ถูกพันธนาการอยู่เบื้องหลังความโลภ
Hey there, you're okay?
อาชา แก่ผู้ร่วงโรย ที่ถูกตีค่าเพียงเศษเสี้ยวของผล
Poor thing, you look so hungry.
กำไร ในขณะที่โลกกำลังเตรียมตัวรับความสุข
It's okay.
เด็กน้อยคนหนึ่งกลับเลือกที่จะโอบกอดความทุกข์ของเพื่อนร่วมโลกด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ รุ่งสางของวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ วันไหว้ ควันธูปสีขาวลอยอ้อยอิ่งราวกับสื่อกลางที่เชื่อมโยงเราเข้ากับจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ บนโต๊ะไหว้ที่ประดับด้วยทับทิมแดง อันหมายถึงความกลมเกลียว และกล้วยหอมทองแห่งความงอกงาม ทุกคำอธิษฐานที่เปล่งออกมามิได้มีเพียงความร่ำรวยทางทรัพย์สิน แต่คือการร้องขอความกล้าหาญที่จะปกป้องชีวิต แม้การทำความดีจะถูกขัดขวางด้วยอคติ และกรงขังแห่งความเห็นแก่ตัว แต่ธรรมะย่อมทำหน้าที่พิทักษ์ผู้มีใจกตัญญูเสมอ ในคืนที่มืดมิดที่สุด ท้องฟ้าเหนือศาลเจ้ากลับสว่างไสวด้วยนิมิตอัศจรรย์ เมื่อแสงจันทร์นวลพุ่งตรงลงมายังอาชาผู้อาภัพ เปลี่ยนขนสีหมองหม่นให้กลายเป็นสีขาวทองสง่างามดั่งม้าสวรรค์ ปาฏิหาริย์มิได้เกิดจากเวทมนต์ แต่เกิดจากอานุภาพแห่งมหาทานที่เด็กหญิงตัวน้อยได้ลงมือทำ อคติในใจผู้คนมลายหายไปสิ้น เปลี่ยนเสียงแห่งความโกรธาให้กลายเป็นเสียงสาธุการที่ดังก้องไปถึงสวงสวรรค์ และเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มาถึง วันเที่ยว วันขึ้นปีใหม่จีน ที่ทุกย่างก้าวเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม
新年快乐！
เสื้อผ้าสีแดงสดใสสะท้อนถึงพลังชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ เหมยจูงอาชาสวรรค์เดินท่ามกลางผู้คนด้วยความภาคภูมิ โชคลาภที่แท้จริงของปีนี้มิได้อยู่ในซองอั่งเปา แต่อยู่ในแววตาของชีวิตที่ถูกไถ่ถอน นี่คือมงคลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ชีวิตเป็นทานในวันปีใหม่ ตรุษจีนปีมะเมีย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ความเมตตานำทางโชคลาภ และความกตัญญูนำพาความผาสุกมาสู่ครอบครัว ให้รอยยิ้มของคุณในปีนี้ งดงามยิ่งกว่าโคมไฟที่เยาวราช ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ความร่ำรวยที่แท้จริงประทับอยู่ในหัวใจคุณตลอดไป